เปิ้ลมันคืนย่อย่างไป
ไม่สูงได้สิงค่ะ วันเมื่อในวันที่ สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้าค่ะนะพบทบตั้งค่ะเฮาปานั่งอยู่เฮือนอันเขาในเข้าย่ำกลางเนอสิบโมง อ๋อทั้งสุดค่ะได้ย้อนรู้ในข่าวคึกตอนค่ะนะในวันที่ สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้าเข้าย่ำกลางในเจ้าเจ้าหมอกสามโมงไปเนี่ยค่ะ ของสิซึกมันเอาเฮอวินมาปล่อยหมักใส่ตีเว้งจอกแม่แทงตาสามกำนะคะสามตีค่ะเนาะอ่อนตั้งสุดในก็ปล่อยใส่ตีห้องแฮมกอหลีอันมีนอกเว้งเส้นตั้ง อ่า จอกแม่ กว่าเว้งเหลือนั่นค่ะนะอันนั้นวันโขมุ้งในค่ะเนาะแทงปอกนึงซ้ำมาปล่อยกว่าตีลุ่มปลิกนะคะนะโยมาเยสักคันหนึ่งปอกอันมีเนื้อเส้นตั้งปังหลงเนี่ยค่ะแทงปอกหนึ่งซ้ำก็มาปล่อยกว่าเนื้อปอกเจ็ดกุ้งห่องเมียกงเนี่ยค่ะอัน ตีจุ้ม อ่า ปลิกขยายเขาอยู่เศร้านั่นหนึ่งปอกเนี่ยค่ะเนาะลองลูกไกวลองลูกซุ้มไปไหลหู้โหย้อยมันเนี่ยค่ะตีห้องแฮมกอหลีเนี่ยแต่ก็มีก้นปลายเพซึกหนองเขียวมาหรือเศร้าไว้ในแลแลเงี้ยว่ามีก้นตายก้นหวัดเจ็บอยู่ในค่ะนะหรือในแต่ก็ตาดีไลหู้โหย้อยมันในตึกขัดเจอ อืมสื่อข่าวเขาก็ตึกคัดเจอหามาไลข้อมูลมาหนูค่ะเนาะสังเจอว่ามีลองคืบหน้าจะหือคาติมารู้บันแทงกำนึงอยู่ค่ะ สืบเสนายก็เฮาค่ะมาถ่อมด้วยแทงข่าว ตีเว้งลาเซียวเนี่ยค่ะนะ ลาวากาเขา อันขึ้นเฮ็ดปันเปิ้นเซ็นไม้มุ่งหอเฮิน เจอในย้อนเงินนำหน้าในค่ะเนาะ อ่ามือพ้องปลายเพมือพ้องเมืองสุกไพ่ใหม่กว่าห้าอำนานาญาเพตามซึกจึงแลลู่แล้วกว่าห้าตกหายห้าเจอแน่พี่น้องก้นเมืองลาเซียวเขากว่าอ่าต่างขึ้นตาเดไลเซ็นไม้มุ่งหอเฮินเจอในไลเสียงเงินนำเต้ๆว่าว่าอ่าไลปันถึงเศร้าแสนเจอในนะคะนะ อันนี้ก็ลึกดีสื่อข่าว ดี วี บี เฮก็ตั้งมาไว้ค่ะเนาะ อ่าตาเดไลขึ้นอันนี้ก็ห้ามง่ายๆไลจางป้าในนาป้อยซาเจอในเฮก็เข้า อ่าเฮ็ดปานนั้นขนาดนะมันจังว่าเสียเงินนำเพราะว่าใจจังนั้นก็ห้ามเขาหาเรื่องหาเล่าเจ็ดถามแก้มหน่ะในค่ะนะสังเจอว่าคนเมืองเขากว่าเฮ็ดทางกวยจังไหนเนาะ ย่ำโตเหลียวในในลุ่มลาวากาแต่ก็เฮ็ดปันกูเจอกูลองเหมือนจังหนังเส้นไม้มุงหอเฮินอ่าไว้เกิดลูกอ่อนเจอใน ยอก็ไม้ฟังในค่ะเนาะลองอันเฮ็ดปันสมาร์ทกัดแต่ก็เมื่อ ป่นมาหลายว่าในคายยำปืนเผาในว่าภายลาวากาเขาปืนเผากึดลือย้อนเปว่าเขาเดอ่าอัปเดตซาบะเขาเจอในในค่ะเนาะสังเจอว่าเตเฮ็ดปันขึ้นมือแล้วนี่ก็เขาได้ลาดปันแทงกำนึงค่ะก็ไปเลยหันข่าวอันนั้นค่ะนะสังเจอว่า สมาร์ทกัดในเฮ็ดไลขึ้นมือแล้วเนี่ยก็คาเดมันรูปันแทงกำนึงอยู่ค่ะ มันลำลงแต่ๆนั่นงานนะสมาร์ทกัดในมือแล้วสังว่า เขา อ่าใครก็เฮ็ด ปรับคำเมืองพาสปอร์ตเกาหลี ตอนตาก้นเจออันเหตุการณ์ลงปองจึงเจอในเกาหลีนะตาเตทุดเอาเงินเลือนตัวเจ้าเก่าเยาก็ก้นอันเหตุการณ์ลงปองจึงไว้อายุเต็มเยาเจอนั่นอันจ้าอ่าเตทุกปิ่นสินเจอนั่นค่ะนะอ่าเจอในก็บ่มีสมาร์ทการ์ดเขาอำทุดปันในค่ะย้อนนั่นแหละลำลองแต่ได้ว่าค่ะนะ เยาก็ค่ะได้ย้อนยิบเอาข่าวชันนิวส์ผู้ดอยหอกแต้มไว้ค่ะนะเมืองเขเปิดไฟน้ำเมากึ่งกลางนองล้นหลุบทมเฮินเยกวนเมืองนำค้ำเนี่ยค่ะยืนจมถึงผู้แต้มข่าวนางพ้อยหนุ่มค่ะเนาะเข้มจะแต่ค่ะ แต่โหเลือนจุลายมาในผลตกหาวแห้งหลายๆตีเฮ็ดให้น้ำน้องหลุบทมใส่เฮินเยตึกให้ล็อกหน้ากวนเมืองลูกไกวในจึงใต้ปอดห้อง เมื่อวันที่สี่เดือนจุลายแก้น้ำเมากึ่งกลางน้องขึ้นมาหลุบทมใส่เฮินเยกวนเมืองผายจานเวียงน้ำค้ำ วันกุนให้วันหนองค้ำวันหนองมาตาวันกุนเตอ มันซ้อนมันกุนแก้งวันก้องหนองเจออยู่จับสับน้ำเมามีติดจับกันตั้งเลียนลินเมืองแขเมืองใต้แน่ กวนเมืองเวียงน้ำค้ำก้อนหนึ่งลันเน ดังไหนในค่ะกูปีก็นำนำอยู่ก้อยอ่ำทมเหมือนจังปีในปีในซ้ำย้อนฝนตกทับกันก็เปิงหนึ่งตีเมืองแขก็เขาเปิดไฟอันมีเหนือน้ำเมาในลงมาก็เปิงหนึ่งและน้ำเมาจังยิงขึ้นมาจังไหนกูปีในป้นน้ำขึ้นก็ สองสาม วันก้อยยอมลงกว่าขึ้นเยาเมื่อเร็วในซ้ำต่อถึงวันเมื่อในวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าก็นำไปยอมลงยังตึกยิงขึ้นมาแทงติ๊กติ๊กอยู่ไลฮู้ว่าย่ำเหลียวก้นเมืองเจอย่านำทม วันเฮิรนเยตึกให้ลอกหน้าหบตั้งหยับลองกินย่ำแต่ได้ซื้อน้ำมันเกือพองวันพักมีเจ้าในก็อ่ำจัง อ่าออกเฮิรนกว่าซื้อนะคะนะอ่าในก็เป็น ลองยาผืนอันพี่น้องก้นเมืองไรฮบทบอยู่เมื่อเร็วในค่ะเนาะเพน้ำทมนะคะในปอดทุ่งเมาค่ะนะอ่าค่ะไลหันวิดีโอคลิปคลิปนึงค่ะเนาะมันขึ้นมา อ่าค่ะก็ อินแชร์เข้ามาในเพจ ปานางค่ะอยู่กำค่ะได้แชร์มาปันโอ้ทมแต่ทมว่า ป้อมไรหันสังค่ะนะกึดอินไงค่ะอันอยู่ที่สูงไงฮาวลอดนะ เย้าก็ค่ะได้ย้อนลัดขันค่ำค่ะเนาะเหมือนในหนึ่งแกบเจ็ดสิบแปดแสนไปห้าหมื่นค่ะขันเงินหนึ่งวัดไทยไลอยู่ปักสามคันไปห้าปยาอเมริกันหนึ่งดอลลาร์ไลอยู่สี่สี่ปัก เงินแค่หนึ่งหยวนไลอยู่หกปักไปขันค่ะนะ อ่าข่าวอันหลากหลาย ก็เดี๋ยวมีข่าวเว้งจอกแม่ค่ะเนาะเย้าก่อนเฮาค่ะเดี๋ยวเลยฟัง เดี๋ยวเลยเดี๋ยวมีข่าวเว้งลาเซียวเฮาค่ะเดี๋ยวเลยเปิดตุ้ยในแก่เก้ากังเลยซึกมันปุ๊บเป็นเมืองใต้ปอดจันเฮาทำเดี๋ยวเลยฟังแทงปังตึกเป็นอยู่ในทุ่ง เว้งฝ่ายขุนปอดออกไหลไปทางกำนึงเย้าเนี่ยค่ะอันตึกคำอยู่ในวันในสวนอ่าเจอติดตึกให้ลอกหน้าตัวเก่าผูกซ้อมไว้อ่ำจังไปกึดคำไว้ก็มีในค่ะนะลองจอยแถมเขานำตั้งกินได้ก็โหลกุดีกุตั้งค่ะเนาะอืมอาหมอปอดหองปอดจันก็ทบยาเพซึกเพนำทมเหมือนกันเย้าก็พี่น้องเมืองใต้ปอดจันเดี๋ยวเลยฟังแทงโปดีกว่ามาก อ่า ต่างกุนก้าขายเจ้าในก็จังหนังคาลูกว่าเมื่อคำว่าในคณะเย้าก็คาย้อนบันฟังแทงตีเว้งลาเซียว อ่าพี่น้องอันเกิดป้ามาซบแหว่งคุณลังแหว่งจ้าเจอไขยดยานั่นตีเว้งยาอ่าย้อนน้อมค่ะห้องยาลงเว้งลาเซียว เต ยดยาปันหมอยาเขาเตมาผ่าตัดปันในคณะลุยอำมีกาเจ้าจ่ายในค่ะเนาะสังเจ้าว่าพี่น้องไต้ เฮาเขาเขายดยาในก็เขาเมื่อต่างเส้นหมายไว้เลยลงนะเขาได้แต่ยดยาปันในวันที่สิบสี่ต่อถึงวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมในในค่ะอ่าไม่ส่งก็ควรค่ะเนาะจงไว้พบทบกันทางค่ะตอนตาในในได้ก็มีหมอกในก้อยค่ะนะอ่าย้อนสู้สู่เจ้าอยู่ลีกินวันกันเย็นแคมสาบางมีลีเป็นหลอดเพกันกุติกุตังกุก็กุกวนสีกำค่ะแคนดอกกุไลกดติดตามกดแชร์อีกหนึ่งค่ะนะ กดแชร์